มีที่ไปแล้ว เผยชื่อทีมต่างแดนเล็งสอยดาร์วิน นูนเญซ ดาวยิงชาวอุรุกวัย ที่อาจหมดอนาคตลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ มีที่ไปแล้วตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมดังแห่งศึกลาลีกาสเปน ภายใต้การนำทีมดิเอโก ซิเมโอเน ผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินาเล็งสอยดาร์วิน นูนเญซ ดาวยิงชาวอุรุกวัย ที่อาจหมดอนาคต หงส์แดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้มีรายงานว่าตราหมีแอตเลติโกมาดริดกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่ม ทั้งในกรณีที่แบ่งเบาภาระฮูเลียนอัลวาเรซรวมถึงการที่แข้งรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปหมาดๆโดยหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาคือดาร์วิน นูนเญซสำหรับดาร์วิน นูนเญซกำลังอยู่สถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับอนาคตในชายคาแอนฟิลด์ที่มาจากทั้งผลงานส่วนตัว และการทุ่มเทที่ผู้เป็นเจ้านายออกมาตั้งคำถาม นั่นทำมีโอกาสเหมือนที่ตัวเขาจะย้ายออกจากทีมไป